สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9เป้งครับ
โอเคครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับพี่เป้งบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับวันนี้วันอังคารที่ 17 กันยายน 2567 ครับพี่เป้งมาพร้อมกับบอลทั้งหมด 8 คู่ส่วนใหญ่จะเป็นบอลถ้วยทั้งหมดเลยนะครับเริ่มกันตอนตี 2ในศึกลีกคัพของอังกฤษครับแมนยูไนเต็ดพบกับบาร์นสลีย์ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอน 5 ทุ่ม 45 นาทียูเวนตุสพบกับ พีเอสวี ไอโอเฟนครับยังบอยส์พบกับแอสตันวิลล่าครับส่วนตอนตี 2เป็น AC มิลานพบกับลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดพบกับสตุตการ์ดบาเยิร์นมิวนิกพบกับดีนาโมซาเกร็บสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับลิวและในศึกลาลิกาสเปนตอนเที่ยงคืนมายอร์กาพบกับเรอัลโซซิดัดครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่ารับฟังกันได้เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับเพื่อนๆวันนี้พี่เป้งมีกิจกรรมดีๆมาฝากครับนั่นคือการทายผลบอลเพื่อชิงทุนรางวัลไปต่อยอดแบบฟรีๆครับให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้เลยนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของแมนยูไนเต็ดพบกับบาร์นสลีย์ครับเพื่อนคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกครับให้เพื่อนๆแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาวเป้งเพื่อรับทุนไปได้เลยครับ เริ่มกันเลยนะครับในศึกลีกคัพหรือว่าคาราบาวครับตอนตี 2เป็นการเจอกันระหว่างแมนยูไนเต็ดพบกับบาร์นสลีย์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับก่อนอื่นเลยเรามาดูฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ด10นัดชนะไป4เสมอ1แพ้5อัตราการชนะอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดแมนยูไนเต็ดบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมา3-0ทำเงินไปได้4ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป5ครั้งครับเกมเหย้าของแมนยูไนเต็ด10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ3แพ้3อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดในบ้านแมนยูเปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมา0-3ครับส่วนทางฝั่งบรานสลีย์10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้4อัตราการชนะอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดบรานสลีย์บุกไปแพ้ให้กับสตีฟเน็ตโบโรมา0-3ครับทำเงินไปได้5ครั้งเสียไป5ครั้งเกมนอกบ้านของบรานสลีย์9นัดหลังชนะ5เสมอ1แพ้3อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 56% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านบรานสลีย์บุกไปแพ้ให้กับสตีฟเน็ตโบโรมา0-3อย่างที่บอกไปครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน3นัดนะครับเป็นทางแมนยูชนะทั้งหมดเลย3นัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันต้องย้อนไปเมื่อปี 2009 ครับเป็นทางด้านแมนยูครับบุกไปชนะบาร์นสลีย์มา2-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดครับกุนซือเอริกเทนฮากในนัดล่าสุดบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมา3-0ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากรัสมุสฮอยลุนเลนี่โยโร ไทโรมาเลเซีย ลุคชอ และวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บอยู่และยังไม่หายดีครับคาดว่าในวันนี้เทนฮากจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีโจชัวเซ็กซี่ออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าตาข่าย และจะใช้อเลฮันโดกรานาโช บรูโน่ เฟอร์นันเดส และมาคัส แรดฟอร์ด ผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับ ส่วนทางฝั่งบาร์นสลีย์นะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับสตีฟเน็ตโบโรมา0-3ครับในวันนี้สภาพความพร้อมก็สมบูรณ์ไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดครับคาดว่าจะส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามทั้งหมดตามระบบ 4-1-4-1 ครับนำทัพมาโดยซัมคอสโกรฟที่จะยืนหน้าเป้าล่าสกอร์นะครับโดยมีอดัมฟิลิปและลูก้าคอนเนลคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับมาดูราคากันหน่อยสำหรับคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับสำหรับคู่นี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าฟอร์มดีซะเหลือเกินครับนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้3-0น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้พวกเขาได้ขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวครับแถมวันนี้ได้ลงเล่นในโรงละครแห่งความฝันนะครับบอกเลยว่าน่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขาขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวครับประกอบกับบรานสลีย์นะครับเป็นรองอยู่หลายขุมเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะศักยภาพของนักเตะและก็ระบบของทีมครับวันนี้บุกมาเจอกับแมนยูในบ้านน่าจะรอดยากอย่างแน่นอนครับพี่เป้งมองว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะชนะบาร์นสลีย์ได้แบบสบายๆเลยครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางแมนยูชนะบาร์นสลีย์อยู่ที่2-0ไม่ก็3-0ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ต่อเลยครับที่ศึก UEFA Champions League ตอน 5 ทุ่ม 45 นาทียูเวนตุสพบกับ พีเอสวี ไอโอเฟนครับคู่นี้แข่งที่สนาม Allianz Arena ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านยูเวนตุสชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดยูเวนตุสบุกไปเสมอกับเอมโปลีมา0-0ทำเงินไปได้ 5 ครั้งเสียไป 5 ครั้งครับเกมเหย้าของยูเวนตุส 9 นัดหลังนะครับยังไม่แพ้ใครชนะ 4 เสมอ 5 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 44% โดยนัดล่าสุดในบ้านยูเวนตุสเปิดบ้านเสมอกับโรม่ามา0-0ครับส่วนทางด้าน พีเอสวี ไอโอเฟนครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดถือว่าดูดีมากๆเลยครับชนะไปถึง 8 นัดเสมอ 2 นัดและยังไม่แพ้ใคร win rate อยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุด พีเอสวี เปิดบ้านเอาชนะไนท์เมเกนมา2-0ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งเสียไป 6 ครั้งเกมเยือนของ พีเอสวี 8 นัดหลังครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 63% โดยนัดล่าสุด พีเอสวี ก็โชว์ฟอร์มโหดนะครับบุกไปชนะอัลเมเรซิตี้มาถึง7-1เลยครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับดูที่เจ้าบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับยูเวนตุสจากอิตาลีผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ดุดันเท่าไหร่นะครับฟอร์มฝืดๆเสมอกันมา 2 นัดติดต่อกันครับแถมก่อนลงสนามในวันนี้กุนซือติอาโกมอตตาครับจะไม่สามารถใช้งานฟรานซิสโกคอนไซเซากองหน้าคนใหม่ที่มีอาการบาดเจ็บครับแต่มีข่าวดีนะครับเคฟเรนตูรามกับทิโมธีเวอาหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนจุดที่คาดว่าจะเปลี่ยนนั่นก็คือแบ็กซ้ายครับที่จะกลับมาใช้งานของฮวนคาเบลและนิโคโลฟาโจลีกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในวันนี้ครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยที่หัวหอกในแดนหน้าก็จะวางดูซานบาลาโฮวิชลงบูในเกมนี้ครับส่วนทางฝั่ง PSV นะครับผู้มาเยือนจากฮอลแลนด์ครับภายใต้การนำทีมของปีเตอร์บอสที่มีสถิติที่ดีมากๆครับด้วยการเก็บชัยชนะมาได้ 5 นัดติดต่อกันแถมมีข่าวดีนั่นก็คือลุคเดยองหัวหอกตัวเก่าวัย 34 ปีหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับโดยคาดว่าวันนี้พวกเขาจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางลุคเดยองโยฮันบากาโยโกและมาลิกทิลมันลงล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านจูเวนตุสเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่า PSV แม้ว่าจะเป็นรองทั้งชื่อชั้นแล้วก็ขุมกำลังนะครับแต่บอกเลยว่าฟอร์มณตอนนี้ของพวกเขาเนี่ยกำลังเข้าฝักมากๆเลยครับเก็บชัยชนะมาได้5นัดติดต่อกันประกอบกับเจ้าบ้านอย่างจูเวนตุสนะครับอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยน่าเชียร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจบเสมอกับคู่แข่งมา2นัดซ้อนครับทำให้พี่เป้งมองว่าในวันนี้ PSV นะครับน่าจะบุกมายันเสมอได้เผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าฟอร์มตอนนี้สุดจริงๆครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดเอามาให้ทางเจ้าบ้านยูเวนตุสเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับแนะนำให้อยู่รอง PSV น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่1-1ไม่ก็เป็นทาง PSV ชนะยูเวนตุสอยู่ที่2-1ครับเพื่อนๆ คู่ถัดมาในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอน 5 ทุ่ม 45 นาทียังบอยส์พบกับแอสตันวิลล่าที่สนามสตาร์เดโซเซวานดอฟครับผลงานที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านยังบอยส์ชนะไป 4 นัดเสมอ 3 แพ้ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดยังบอยส์ครับบุกไปชนะเวอร์เวสสปอร์ตมา 4-2 ทำเงินไปได้ 2 ครั้งเสียไป 7 ครั้งครับเกมในบ้านของยังบอยส์10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดในบ้านยังบอยส์เปิดบ้านเสมอกับโลซานี่สปอร์ตมา1-1ครับส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่านะครับผลงานที่ผ่านมา 10 นัดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดและแพ้ 5 นัดครับ win rate อยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันมา3-2 ทำเงินไปได้ 4 ครั้งเสียไป 6 ครั้งครับเกมนอกบ้านของแอสตันวิลล่า 10 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ไป 6 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านแอสตันวิลล่าบุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้มา2-1ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านยังบอยส์จะยังคงไม่สามารถใช้งานดาวิดฟอนบาวมอสในวานมือหนึ่งที่เจ็บอยู่นะครับคาดว่าในวันนี้มาเซลเคลเลอร์น่าจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไปนะครับส่วนพวกที่ยังเจ็บค้างสต็อกอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟาซิเน่กองเต้และไซดี้ยานโก้ก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในวันนี้ด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 เกมรุกน่าจะให้โยเอลมอนเตโรสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังซิแวร์กองบูล่าที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่านะครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานบูบาก้ากามาร่าไทโรนมิงส์เลออนไบลี่และแมตตี้แคชนะครับที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับส่วนนอกนั้นก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 ครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะใช้จอห์นแม็กกินส์ จาคอบแรมซี่สร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังโอลิวัตกินส์ที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าเจ้าบ้านยังบอยส์ในวันนี้น่าจะยันเสมอได้นะครับเพราะว่าพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ดูดีเลยทีเดียวไม่แพ้ใครตลอด 5 นัดที่ผ่านมาครับแถมเกมในบ้านถือว่าเป็นจุดขายเลยทีเดียวครับไม่แพ้ใครตลอด 3 เกมที่ผ่านมาครับจึงมองว่าในวันนี้นะครับแอสตันวิลล่าบุกมาเจอยังบอยส์ในบ้านที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเกมนอกบ้านของแอสตันวิลล่าถือว่าขาดความสม่ำเสมอไปสักหน่อยครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วพี่เป้งมองว่ายังบอยส์น่าจะเสมอกับแอสตันวิลล่าอยู่ที่1-1 ไม่ก็2-2 ครับ คู่ถัดมาในศึก UEFA Champions League ครับคู่นี้เตะกันตอนตี 2 AC มิลานพบกับลิเวอร์พูลที่สนามซานซิโร่ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้าน AC มิลานชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 40% ในนัดล่าสุด AC มิลานเปิดบ้านเอาชนะ AC เวนิสมา 4-0 ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 4 ครั้งครับเกมเหย้าของ AC มิลาน 9 นัดหลังชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 44% โดยนัดล่าสุด AC มิลานเปิดบ้านเอาชนะ AC เวนิสมา 4-0 อย่างที่บอกไปครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์มา0-1 ครับทำเงินไปได้ 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมเยือนของลิเวอร์พูล 9 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 56% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านลิเวอร์พูลบุกไปชนะแมนยูไนเต็ดมา3-0 ครับผลงานที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 7 นัดลิเวอร์พูลชนะ 5 นัด AC มิลานชนะ 1 นัดและเสมอกัน 1 นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางด้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะ AC มิลานมา4-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เจ้าบ้าน AC มิลานจะไม่สามารถใช้งานอิสมาเอล เบนาแซที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับขณะที่ดาวิเด การาเบรียต้องรอเช็คฟิตต่อไปครับด้านการจัดทัพจะมาตามระบบ 4-3-3 โดยมียูซุฟโฟฟาน่าคุมจังหวะในแดนกลางขณะที่ราฟาเอล เลอา แทมมี่ อับราฮัมและคริสเตียน พูลิซิชจะลงล่าสกอร์ร่วมกันในแดนหน้าต่อไปครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับจะไม่สามารถใช้งานฮาวิเอเลียตที่กระดูกข้อเท้าแตกต้องพักยาวครับขณะที่เฟรดิโก เคียซ่าตัวรุกคนใหม่ต้องรอเช็คฟิตก่อนเกมนี้ขณะที่การจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางโมซาลาโดมินิก โซบอสไล และหลุยส์ ดิอาซผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังดิเอโก โจตาที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งลิเวอร์พูลครับเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ครึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับลิเวอร์พูลน่าจะเสียความมั่นใจไม่น้อยเลยนะครับหลังจากแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้าน0-1ครับในวันนี้ก็น่าจะมีการแก้เกมไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับโดยที่เห็นชัดที่สุดก็คือวาโตรุเอนโดน่าจะมาสอดแทรกในแดนกลางครับน่าจะทำให้ประสิทธิภาพของทีมเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวครับส่วนทางด้าน AC มิลาน4นัดชนะไปเพียงนัดเดียวครับวันนี้เปิดบ้านมาเจอกับลิเวอร์พูลที่ต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับน่าจะสนุกสูสีอย่างแน่นอนครับแต่ผลงานการเจอกันของทั้ง2ทีมเรียกว่าบอลแพ้ทางก็ว่าได้ครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีกว่าแล้วก็เก็บชัยชนะได้เยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดเอาไว้ทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ครึ่งลูกครับแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลชนะเอซีมิลานอยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ เพื่อนๆคนไหนครับสนใจอยากร่วมสนุกสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาได้เลยล่างคลิปนี้ครับวันนี้จะเป็นคู่ของแมนยูไนเต็ดพบกับบาร์นสลีย์ครับเพื่อนๆคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกครับแคปหน้าจอส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพื่อรับทุนไปได้เลยครับต่อกันเลยครับที่ศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนตี 2 เรอัลมาดริดพบกับสตุตการ์ดที่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบวครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดครับชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัดอัตราการชนะอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดเรอัลมาดริดบุกไปชนะเรอัลโซซิดัดมา 2-0 ครับการทำเงินเข้าวินไป 6 ครั้งเสียไป 4 ครั้งเกมเหย้าของเรอัลมาดริด 9 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 78% โดยนัดล่าสุดในบ้านเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสมา 2-0 ครับส่วนฝั่งสตุตการ์ดครับ 10 นัดหลังสุดชนะไป 7 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 70% โดยนัดล่าสุดสตุตการ์ดบุกไปชนะเมืองเซนกลัดบัตมา 3-1 ครับการทำเงินเข้าวินไป 8 ครั้งเสียไป 2 ครั้งเกมนอกบ้านของสตุตการ์ด 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับสตุตการ์ดเพิ่งบุกไปชนะเมืองเซนกลัดบัตมา 3-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เจอปัญหาหนักครับเพราะว่ามีแข้งที่เจ็บเข้ามาเรื่อยๆล่าสุดเป็นคิวของบราฮิม ดิอาซกองหน้าชาวโมร็อกโกนะครับที่เจ็บจากเกมล่าสุดเข้ามาครับคาดว่าในวันนี้โรดิโกจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับรวมไปถึงออเรียงชูอาร์เมนีดาวิดอาลาบาดานี่เซบายอสและเอดูอาโดคามาวิงกาส่วนทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับตัวรุกคนสำคัญก็ลุ้นผ่านความฟิตลงสนามประสานงานร่วมกับคีเลียนเอ็มบัปเป้และเวนิซิอุสจูเนียร์ตามระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนทางฝั่งสตุตการ์ดครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานอาร์มินอัลดาคิวเลโอนิดัสเตจิอู นิโคลัส นาตี และฟรานคาชิกนะครับก็เป็นเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 ครับพร้อมกับวางเดนิส อุนดาฟออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้เอนโซ มิลอตสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับ มาดูราคากันหน่อยครับสำหรับคู่นี้เปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งควบ2แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครึ่งครับบอกเลยนะครับคู่นี้คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับเพราะว่าประสบการณ์ในถ้วยนี้ถือว่าโชกโชนเลยทีเดียวนะครับแถมวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองอีกนะครับน่าจะกุมความได้เปรียบเยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับประกอบกับสตุตการ์ดเป็นรองทั้งชื่อชั้นและก็ศักยภาพของนักเตะนะครับวันนี้บุกมาเจอกับเรอัลมาดริดในบ้านบอกเลยว่ารอดยากอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วคิดว่าเรอัลมาดริดน่าจะชนะสตุตการ์ดได้แบบสบายๆ3-1ไม่ก็4-1ครับ ต่อกันเลยครับที่ศึก UEFA Champions League ครับคู่นี้แข่งตอนตี 2เช่นกันบาเยิร์นมิวนิกพบกับเดนาโมซาเกร็บที่สนามอลิอันซ์อารีนาครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกบุกไปชนะโฮลสไตน์คีนมา6-1ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 2 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมเหย้าของบาเยิร์นมิวนิก 8 นัดหลังสุดดูดีครับยังไม่แพ้ใครชนะ 7 เสมอ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 88% โดยนัดล่าสุดในบ้านบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะไฟบวกมา2-0ครับส่วนฝั่งดินาโมซาเกร็บครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านแพ้ให้กับไฮดุกสปลิตมา0-1ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับเกมนอกบ้านของเดนาโมซาเกร็บ 7 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 71% โดยนัดล่าสุดเดนาโมซาเกร็บบุกไปแพ้ให้กับเตอร์เนียนมา1-2ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 2 นัดครับบาเยิร์นมิวนิกชนะทั้ง 2 นัดด้วยสกอร์5-0และ2-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะโฮลสไตน์คีนมา6-1แบบขาดลอยนะครับพร้อมกับเป็นการระเบิดฟอร์มของแฮร์รี่เคนหัวหอกตัวเก่งที่ซัดแฮตทริกได้สำเร็จในเกมนี้ครับส่วนในวันนี้ก็น่าจะได้ลงล่าตะข่ายเช่นเดิมครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยจะมียามามูเซล่าและเรรอยซาเน่สร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันอยู่ด้านหลังแฮร์รี่เคนครับส่วนทางด้านเดนาโมซาเกร็บครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับไฮดุกสปลิตมา0-1นะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับคาดว่ากุนซือเซอร์เกย ยากิโรวิชน่าจะจัดทัพตามระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับวางซานโดร คูเลโนวิชเป็นเพลย์เมเกอร์นะครับสร้างสรรค์เกมรุกให้กับบรูโน่ เพทโควิชที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับ เรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกควบลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครับบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้นะครับฟอร์มกำลังติดลมบนเลยทีเดียวครับเนื่องจากนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มโหดนะครับบุกชนะโฮลสไตน์คีนมาถึง6-1เลยทีเดียวครับวันนี้จะได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองอีกซะด้วยนะครับยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเกมนี้พวกเขาก็พร้อมจะเดินหน้าอัดคู่แข่งอีกเช่นเคยครับประกอบกับทีมเยือนอย่างเดนาโมซาเกร็บนะครับชั่วโมงนี้ผลงานดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับคู่แข่งมาครับวันนี้บุกมาเจอกับบาเยิร์นในบ้านที่กำลังมั่นใจแบบสุดๆครับงานนี้รอดยากอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทั้งเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกเป็นฝ่ายต่ออยู่2ลูกควบลูกครึ่งครับแนะนำให้ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาบาเยิร์นน่าจะชนะเดนาโมซาเกร็บได้อยู่ที่3-1ไม่ก็4-1ครับ ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก1คู่ครับตอนตี 2 สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับลิวที่สนามเอสตาดิโอโจเซ่เอลวาเลตครับมาส่องฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเจ้าบ้านลิสบอน 10 นัดชนะ 7 เสมอ 3 และยังไม่แพ้ใคร win rate อยู่ที่ 70% โดยนัดล่าสุดสปอร์ติ้งลิสบอนบุกไปชนะอาโรกามา3-0ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมในบ้านของลิสบอน 10 นัดหลังดูดีมากๆครับยังไม่แพ้ใครชนะ 8 เสมอ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุดในบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเอาชนะปอร์โตมา2-0ครับส่วนทางด้านลิวครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 5 แพ้ 5 win rate อยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดลิวบุกไปแพ้ให้กับแซงเอเตียนมา0-1ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งเสียไป 5 ครั้งเกมเยือนของริว 10 นัดหลังสุดชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 5 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านลิวครับบุกไปแพ้ให้กับแซงเอเตียนมา0-1อย่างที่บอกไปผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 3 นัดสปอร์ติ้งลิสบอนชนะหมดเลยทั้ง 3 นัดครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันลิสบอนชนะลิวมา1-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนสภาพทีมสมบูรณ์ครับไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดครับโดยผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่พร้อมหน้าครับไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์กิลเกเรสตรินเกาและดานิเอลบรากันกาก็พร้อมลงสนามช่วยทีมกันทั้งหมดเลยครับส่วนทางด้านทีมเยือนลิวครับสภาพทีมก็สมบูรณ์เช่นกันไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับผู้เล่นตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นติเอโกซานโตสโมฮัมเหม็ดบาโยและรามี่กาเบล่าก็พร้อมลงล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนทีมจากโปรตุเกสนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดเลยครับโดยเกมล่าสุดเป็นการบุกไปชนะอาโรกามา3-0ครับส่วนทางด้านลิวครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 นัดแพ้ 3 นัดครับโดยเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับแซงเอเตียนมา0-1ครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านลิสบอนเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับดูแล้วยังไงก็ต้องอยู่ทีมต่อนะครับเพราะว่าฟอร์มของลิสบอนเนี่ยช่วงนี้ถือว่าโหดสัสๆเลยครับแถมวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองอีกนะครับน่าจะกุมความได้เปรียบอยู่เยอะโคตรๆเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าลิสบอนน่าจะชนะลิวได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-0 ครับ มาดูบอลในศึกลาลิก้าสเปนกันบ้างครับ ตอนเที่ยงคืนมายอร์กาพบกับเรอัลโซซิดัดที่สนามซันโมอิกส์ครับ ผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านมายอร์กา 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ประตูได้เสียทำได้ 3 เสียไป 4 มี 5 แต้ม อยู่อันดับ 12 ของตาราง win rate อยู่ที่ 20%ส่วนทางด้านเรอัลโซซิดัดครับ 5 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ประตูได้เสียทำได้ 3 เสียไป 6 มี 4 แต้มอยู่อันดับ 16 ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ 20%ครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของมายอร์กาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 50%โดยนัดล่าสุดมายอร์กาเปิดบ้านแพ้ให้กับบียาร์เรอัลมา1-2 ครับทำเงินไปได้ 3 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 3 ครั้ง เกมเหย้าของมายอร์กา 8 นัดหลัง ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 3 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 13%โดยนัดล่าสุดในบ้านมายอร์กาเปิดบ้านแพ้ให้กับบียาร์เรอัลมา1-2 ครับส่วนทางด้านเรอัลโซซิดัดครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 อัตราการชนะอยู่ที่ 20%โดยนัดล่าสุดเรอัลโซซิดัดเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมา0-2 ครับทำเงินไปได้ 2 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 7 ครั้ง เกมนอกบ้านของโซซิดัด 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40%โดยนัดล่าสุดนอกบ้านเรอัลโซซิดัดบุกไปเสมอกับเกตาเฟ่มา0-0 ครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดนะครับต้องบอกเลยว่าเรอัลโซซิดัดกินขาดครับชนะไปถึง 7 นัดเสมอกัน 3 นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์1-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านมายอร์กาที่ต้องเสียโทนี่ลาโต้แบ็กซ้ายตัวหลักนะครับที่เจอใบแดงโดนไล่ออกจากสนามจากเกมล่าสุดนะครับคาดว่าวันนี้โคอันโมยิกาจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับขณะคาบี้ลาเบรสปาโบมาเฟโอและมาเตอูโมเร่นะครับก็บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดครับด้านความพร้อมจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับวางดานี่โรดิเกสสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเวดัตมูริกี้ที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซซิดัดครับต้องเสียคาบี้โลเปสแบ็กซ้ายตัวหลักที่เจ็บจากเกมล่าสุดนะครับคาดว่าไอเฮนมุนยอสจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับเช่นเดียวกับฮามอรีตาโอเร่ฮาเซนซาคายาและบราอิสเมนเดสก็ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับนอกนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-5-1 โดยเกมรุกจะวางมาตินซูบิเมนดี้สร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังอูมาซาดิกที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้เลือกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่1ลูกครึ่งควบ2ครับมายอร์ก้าครับฟอร์มในโค้งแรกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวตลอด 5 นัดที่ผ่านมาครับล่าสุดเพิ่งแพ้คาบ้านต่อบียาร์เรอัลมา1-2 ครับยังไงก็ตามวันนี้พวกเขาน่าจะสู้แบบหลังพิงฝาเลยนะครับเพราะว่าจะไม่พลาดท่าแพ้ในบ้าน 2 นัดรวดครับขณะที่คู่แข่งอย่างเรอัลโซซิดัดก็อาการหนักเหมือนกันครับมองแล้วฟอร์มสูสีกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกแบบนี้พี่เป้งขอเทใจไปอยู่เจ้าบ้านดีกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่ามายอร์กาน่าจะชนะเรอัลโซซิดัดได้อยู่ที่1-0 ไม่ก็2-0 ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมสนุกสำหรับการทายผลบอลเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์ทายผลบอลล่างคลิปนี้ครับคู่ของแมนยูพบกับบาร์นสลีย์เพื่อนคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกครับรับทุนไปต่อยอดได้เลยครับเพียงแค่เพื่อนๆแคปหน้าจอและส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาวเป้งนะครับสรุปกันหน่อยครับสำหรับบอลในวันอังคารที่ 17 กันยายน 2567 ทั้งหมด 8 คู่ครับคู่แรกพี่เป้งให้แมนยูไนเต็ดต่อลูกครึ่งคู่ที่ 2 รอง พีเอสวี ที่ครึ่งควบลูกคู่ที่ 3 รองยังส์บอยส์ที่ครึ่งควบลูกคู่ที่ 4 ให้ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกคู่ที่ 5 ให้เรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งควบ 2 คู่ที่ 6 ให้บาเยิร์นมิวนิกต่อ 2 ลูกควบลูกครึ่งคู่ที่ 7 ให้สปอร์ติ้งลิสบอนต่อครึ่งควบลูกและคู่ที่ 8 ให้มายอร์กาครับเพื่อนๆคนไหนครับสนใจอยากมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูครับแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันเลยครับที่ไลน์แอด9เป้งพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษนะครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับตอนนี้บวกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกครับบวกกัน15วันติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็แอดมาเป็นครอบครัวด้วยกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆเลยนะครับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เป้งในการทำคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับและสุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเชียร์บอลอย่างสนุกแล้วก็มีความสุขกับฟุตบอลทุกคนเลยครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ